สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนนะครับ อ่ะวันนี้นะครับผมเรามาดู ความพร้อมก่อนเกมดีกว่า คืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทาง เรอัลโซซิดัดนะครับผมในศึก ยูฟ่า ยูโรปาลีก <laughs> ไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเขาเตะกันไปเสร็จแล้วสองวันสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้เรามาดู ยูฟ่ายูโรปาลีกกันดีกว่านะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับ <coughs> วันนี้เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะ ของทางเรอัลโซเซดัดนะครับอืมแน่นอนว่านะครับผมทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับเกมนี้เป็นเกมแรกนะในฟุตบอลยุโรปนะครับหรือว่ายูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมเพราะฉะนั้นในกลุ่มของเราครับในกลุ่มของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะถือว่าน่าสนใจนะในกลุ่ม E นะครับผมนำมาโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเรอัลโซเซดัดนะครับผมแล้วก็ เชริฟนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย โอโมเนียนะครับผมทีมมาจากประเทศอะไรวะโอโมเนียจำไม่ได้ไม่รู้จักเลยโอโมเนีย เชอริฟนะครับเรอัลโซเซดัดถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เพราะเรอัลโซเซดัดแน่นอนครับมาจากประเทศอะไรเอ่ยสเปน แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแพ้ทางบอลสเปนไอสัตว์เอ้ยเจอนัดแรกก็หนักแล้วนะครับผมสำหรับเรอัลโซเซดัดนะ เออแพ้ทางบอลสเปนว่ะผมเพิ่งนึกออกว่าแมนยูของเราแพ้ทางบอลสเปนแต่ก็ แน่นอนครับสิ่งที่เราแพ้มาในอดีตไม่ว่าจะเป็นทางอ่า เรอัล อะไรล่ะ ต่างๆเลยไอ้พวกเรอัลนี่แหละแม่งเล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหลายนัดแล้ว ไม่ว่าจะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกนะครับผมเซบีย่าอะไรประมาณนี้เราแพ้ทางนะครับบอลสเปนค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับสไตล์บอลของทางสเปนมันโอเคอะเออมันมันกดแมนยูได้นะครับแต่ก็แน่นอนครับคืนนี้ <coughs> ด้วยสไตล์การทำทีมแบบใหม่นะครับเป็น New Generation นะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจะเปิดบ้านรับเกินมาเยือนของทางเรอัลโซเซดัดครับ ความคาดหวังแน่นอนครับยังไงมันก็ต้องสามแต้มนะครับขึ้นหิ้งไว้ก่อนนะ ขึ้นหิ้งไว้ก่อนเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องชนะให้ได้แล้วที่สำคัญคือมันเป็นเกมในบ้านด้วยนั่นแหละเราก็ต้องชนะให้ด้วยอ่าให้ได้นะครับ เรามาดูนะครับผมความพร้อมกันดีกว่านะครับหลังจากที่ ใครบ้างว่าที่ไปเมื่อคืนบ้าง การเดินทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดินทางไปค่อนข้างจะครบทีมนะครับมีแค่คนเดียวไหม มีแค่คนเดียวที่ไม่ได้ไปกับทีมก็คือทาง อีลังกาใช่มีอีรังอีลังกานะครับที่ไม่ได้ไปกับทีมนะครับเทนฮากอาจจะมองว่านะครับผมอีลังกาอาจจะ เขาเรียกว่าไง อืม นั่นแหละนะครับ ในความเป็นอีรังกาในความเป็นนักเตะที่ ธรรมดามากเกินไปหรือเปล่าสำหรับอีลังกาคือไม่มีมิติมากเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้ไปกับทีมหรืออาจจะเป็นเพราะเขาไม่ฟิตหรือเปล่า หรือนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับผมอย่างที่เราเห็นครับผมแอนโทนีมาแล้ว เขาก็น่าจะใช้แอนโทนีนะครับเป็นตัวหลักนะครับในเกมรุกฝั่งขวานะครับต่อเนื่อง เพราะว่าเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับอัน อันโทนีนะครับผมนะ สิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับ หลังจากที่อ่าเอริกเทนฮาก conference ออกมาแล้วนะครับ ก็ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าพูดคุยนะก็คือในเรื่องของตัวสำรองนะครับ เกมเนี้ยนะครับน่าจะเป็นเกมที่เทนฮาก rotation ตัวจริงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าที่สำคัญครับ แบ็คขวายังใช้เป็นเดียโก้ดาโรนะสำหรับผมนะ เพราะว่า ตอน conference อ่ะ ดาโรนั่งอยู่ข้างเทนฮากเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแบ็คขวาน่าจะใช้เป็นเดียโก้ดาโรต่อเนื่องนะ เพราะว่าวันวิซาก้าก็เพิ่งจะลงซ้อมกับทีมนะครับผมเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บมานะ เพราะฉะนั้นตัวจริงก็น่าจะเป็นเดียโก้ดาโรต่อเนื่องนะครับผมคู่เซนเตอร์ ถ้าเทนฮากจะ rotation นะครับ ก็น่าจะเป็นทางแฮร์รี่แม็กควายไหม ได้ลงวันนี้ นะครับผมจับคู่กับทาง ถ้าลินเดเลิฟมันไม่น่าจะฟิตทันอะ ผมว่าน่าจะเป็นทาง แม็กควายกับทางราเฟลวารานนะครับ อ่าไม่ใช่ drop ดีเขาเรียกว่าพักนะครับผมพักพักลิซันโดมาติเนสนะครับเป็นแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับราเฟลวารานนะครับส่วนทางซ้าย ถ้าจะ drop เอ่อถ้าจะพักไทเรลมาเลเซียลูกชอก็ต้องได้ลงนะครับแต่ว่าลูกชอก็เพิ่งกลับมาซ้อมเหมือนกันนะ น่าจะเป็นไทเรลมาเลเซียนะครับผมอ่าคู่เซนเตอร์ครับนับไปเลยเดียโกดาโรครับ อ่าราเฟลวารานนะครับผมแล้วก็ แฮร์รี่แม็กควายไทเรลมาเลเซียผู้รักษาประตูนะครับถ้าเขาอยากจะลองอะไรใหม่ๆนะ มาตินดูบับกา เออให้เขาลองเล่นเกมยุโรปดูบ้างสักเกม ผมอยากเห็นฟอร์มอ่ามาตินดูบับกาเหมือนกันเพราะว่าเห็นตอนที่อยู่นิวคาสเซิลแล้วฟอร์มค่อนข้างโอเคนะแต่ว่ามาโดนไอ้อะไรอ่ะ เออมายึดตำแหน่งตัวจริงไปแล้วก็ไม่ได้ลงเลยนะครับสำหรับมาตินดูบับกา อยากให้มาตินดูบับกาลงลงบ้างนะครับเผื่อจะมีเกมอะไรใหม่ๆเผื่อจะมีแนวทางการเล่นใหม่ๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนนะครับกองกลางนะครับโอ้โห drop เหมือนไม่ drop เหมือนไม่ drop อ่ะ เพราะว่าอ่า สำหรับสาม สามตัวที่เล่นก่อนหน้านี้ใช่ไหมก็จะมีทางแม็กทอมิเน่นะครับมีเอ่อ คริสเตียนอีริกเซนนะครับมีบูโน่เฟร์นันเดสนะครับถ้าเกมเนี้ยนะครับผมอ่าเทนฮากอยากจะพักผู้เล่นจริงๆนะครับก็แน่นอนครับ พักเลยสองตัวก็คือทางแม็กทอมิเน่กับอีริกเซนนะครับน่าจะใช้เป็นทางคาเซมิโร่นะครับจับคู่กับเฟสส่วนจอมทัพยังไงก็ต้องเป็นบูโน่เฟร์นันเดสครับถ้าเขาฟิตยังไงเขาต้องลงเพราะว่าบูโน่สำคัญสำคัญมากกับเกมรุกของทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่เป็นห่วงเรื่องเดียวนะครับถ้าสองตัวนี้ลงนะครับทั้ง คาเซมิโร่แล้วก็เฟสลงนะครับ เกมที่จะ คืบหน้าบอลนะครับไปทางฝั่งแดนหน้ามีปัญหาหรือเปล่า เราก็ต้องรอดูครับ ถ้าเป็นคาเซมิโร่กับเฟสลงคู่กันนะครับ ส่วนนะครับผมแดนหน้านะครับ ผมว่าเขายังน่าจะยึดผู้เล่นเดิมๆอยู่ แต่ก็จะเปลี่ยนบางตำแหน่งนะครับ ก็คือทาง อันโตนี่นะครับผมผมว่าได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ เกมรุกฝั่งขวา หน้าเป้าวันนี้ผมเชียร์ให้วิโดลงนะ ผมอยากให้วิโดลงไปโลดแล่นในยูโรป้า เมื่อพี่โดอยู่กับทีมแล้วพี่โดยิงได้แน่ๆนะในยูโรป้าเออสถิติใหม่จะเกิดขึ้นกับพี่โดครับในยูโรป้าถูกป่ะเออนั่นแหละให้พี่โดลงไปเลยนะครับ ก็จะดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าพี่โดลง ผมว่ามันดี ถ้าเขายิงได้แน่นอนครับ ความมั่นใจก็จะกลับมาแล้วก็ไปยิงในพรีเมียร์ลีกต่อนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับอ่าซ้ายเรามีใครบ้างอะ ซ้ายมีมาคารัสฟอร์ด มีซาดอนซันโช มี ฟาคุนโด ฟาคุนโดเปเยสตรีนะครับผมฝั่งซ้าย ก็ไม่รู้ใครจะลงเหมือนกันนะครับ ถ้าเอาเวอร์เวอร์เลยก็ฟาคุนโดแล้วกันลงลงมาโลดเล่นหน่อยนิดนึงนะครับผมสำหรับฟาคุนโดเปเยสตรีนะเออแต่ถ้าเอาชัวร์ๆเลยก็คือทาง เอามาคารัสฟอร์ดก็ได้นะครับ drop drop ไม่ใช่ drop ดีพักจอร์ดซันโชแต่ก็ ซันโชกับรัชฟอร์ดมันก็ลงคู่กันมาตลอดอ่ะ เออเพราะฉะนั้นก็เป่ายิงฉุบกันแล้วกันนะครับ ใครจะลงก็ลงนะครับฝั่งซ้าย แต่ก็อยากให้ฟาคุนโดลงหรือไม่ก็ทาง เจ้าหนู อ่า ดาวรุ่งของเรานะครับลงไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเสียผู้เล่นตัวจริงนะ ผมว่าเกมที่เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เรอัลโซเซดัดผมว่า เราน่าจะได้สามแต้มนะครับ ผมว่ามันเป็นเกมในบ้านด้วยนะครับ เกมในบ้านปีนี้ดูคึกคักกว่าปีที่ผ่านมานะสำหรับ ทีมของเอริกเทนฮากนะครับ เป็นกำลังใจ เจอกันคืนนี้ตีสองครับ แฟนผีนะครับ เราตื่นขึ้นมาเชียร์กันนะครับ ผมสำหรับ ศึกนะครับผมใน ยูฟ่ายูโรปาลีกพูดแล้วแม่งเขินจริงๆว่ะ ไม่เคยมาเล่นในยูโรปากี่ปีแล้ววันนี้ตั้งแต่ยุคของมูรินโญ่ เออวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ใครชื่นชอบคลิปประมาณนี้กดไลค์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe นะ กด Subscribe ช่องให้ผมทีนะครับ <sighs> วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย ไปทำงานแล้วทุกคน